สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวภัทรวดี เลขที่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววันชนีพงศ์ทวีเลขที่หนึ่งมาจากห้องห้าทับสี่ค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐนัยบุญเรืองเจริญครับเลขที่ ยี่สิบหก จากห้องห้าทับสี่ครับ ส่วนอุปกรณ์ของเราก็มีดังนี้นะครับ คือแผ่นกระดานหรือแผ่นไม้นะครับ ขนาดห้าคูณห้าพร้อมกับรอยเชือกสี่มุมให้เป็น ลักษณะดังนี้นะครับ พร้อมกับแก้วน้ำที่ใส่น้ำเกี่ยวไว้เต็มแก้วนะครับ นำมาใส่ไว้ในลักษณะแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของเราก็มีปากกาใช้สำหรับคล้องค่ะ ไม้บรรทัดใช้สำหรับวางเหรียญ แล้วก็เหรียญค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาอ่านอ่าสรุปผลการทดลองผ่าแก้วรักน้ำนะคะ
สวัสดีครับ จะเอออะไรนะ
ค่ะจากที่ดิฉันนะคะและทีมได้อ่าทดลองในการหมุนเตี้ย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 นะคะ
เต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 
ผลสรุปออกมาแล้วว่าน้ำเนี่ยไม่หกเลยค่ะไม่หกเลยสักนิดนึงค่ะค่ะ
ไม่หกเลยครับไม่หกเลย
แล้วก็เอ่อเพราะว่าสาเหตุที่น้ำไม่หกลงมาเนี่ยเป็นเพราะว่าความเฉื่อยของน้ำและการเคลื่อนที่เป็นวงกลมทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงค่ะ คือดิฉัน confirm ว่าไม่หกจริงๆเลยไม่หกจริงๆนะคะ ไปที่คุณโดมค่ะ
ครับจากการที่เราได้ทดลองการเคลื่อนที่ของเหรียญนะครับโดยการที่เราเคาะเหรียญสองเหรียญนะครับผลได้สรุปออกมาว่าเหรียญตกมาพร้อมกันครับโอ้ไม่เป็นไปได้อย่างไรเพราะว่าเหรียญ
ใช่อ่ะ ดีดี Oh my god Oh my god
A และเหรียญ B เคลื่อนที่ในแนวราบและแนวดิ่งซึ่งเหรียญหล่นพร้อมกันแต่ระยะห่างไม่เท่ากัน
พระเจ้าอะไรจริง
เราก็ขอสรุปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ค่ะ